ดวงชะตาผู้เกิดปีวอก ปีลิง ในปี 2568 ปีวอก ปีลิง เป็นนักษัตรที่มีลักษณะเด่น ในเรื่องความคล่องแคล่วการปรับตัวเก่ง และความคิดสร้างสรรค์ปี 2568 ซึ่งเป็นปีธาตุไม้ จะส่งผลให้ผู้เกิดปีวอกมีโอกาสพัฒนาในหลาย ๆ ด้านแต่ก็ต้องระมัดระวังการใช้พลังงานและอารมณ์ให้ดีเนื่องจากอาจเกิดความท้าทายในการจัดการความคาดหวังและความสัมพันธ์ที่ไม่ราบรื่นในบางครั้ง ภาพรวมผู้เกิดปีวอกในปี 2568 พลังของธาตุไม้ ธาตุไม้ในปีนี้จะช่วยเสริมพลังในการสร้างสรรค์และการพัฒนาตัวเองส่งเสริมการทำงานร่วมกับผู้อื่น และการเรียนรู้สิ่งใหม่ ฮ่าฮ่าโอกาสใหม่ ปีนี้มีโอกาสดีในการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตในทิศทางที่ดีกว่า ความท้าทาย ระวังความขัดแย้งจากการกระทำที่ไม่คิดรอบคอบหรือการใช้พลังงานเกินไปการจัดการอารมณ์ และความคาดหวังที่ไม่สมเหตุสมผลจะเป็นสิ่งที่ต้องให้ความสำคัญ ดวงด้านการงาน โอกาสก้าวหน้า ผู้เกิดปีวอกในปี 2568 จะได้รับโอกาสในการพัฒนาในด้านการงาน ที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ และการแก้ไขปัญหางานที่เกี่ยวข้องกับการใช้เทคโนโลยีหรือการคิดเชิงกลยุทธ์ จะให้ผลดี ความท้าทาย ปัญหาความขัดแย้งหรือการแย่งชิงตำแหน่งอาจเกิดขึ้นในสถานที่ทำงาน ควรระมัดระวังการใช้คำพูดและการตัดสินใจในช่วงที่มีความเครียด คำแนะนำ พยายามหาความสมดุลในการทำงานและชีวิตส่วนตัวเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และอย่ากลัวที่จะลองทำสิ่งใหม่ ฮ่าฮ่าดวงด้านการเงิน โชคลาภ ปีนี้มีเกณฑ์ที่ดีในเรื่องการเงิน โดยเฉพาะในส่วนของรายได้จากการลงทุน หรือการร่วมมือกับผู้อื่นในการทำธุรกิจ ความเสี่ยง ระวังการลงทุนในสิ่งที่ยังไม่ชัดเจน หรือการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น คำแนะนำ ควรจัดทำงบประมาณและเก็บเงินออมให้ดีการลงทุนในธุรกิจที่มีความเสี่ยงสูง ควรศึกษาให้รอบคอบ ดวงด้านความรัก คนโสด ผู้เกิดปีวอกที่ยังโสดมีโอกาสพบคนที่น่าสนใจจากการทำงาน หรือกิจกรรมสังคมแต่ความสัมพันธ์ อาจจะเริ่มต้นช้าและต้องการการพัฒนาอย่างระมัดระวัง คนมีคู่ ความสัมพันธ์ที่มั่นคงจะต้องอาศัยการสื่อสารที่ดีและความเข้าใจ ซึ่งกันและกัน ควรหลีกเลี่ยงการทะเลาะเบาะแว้งหรือความขัดแย้งที่เกิดจากความไม่เข้าใจกัน คำแนะนำ ความสัมพันธ์จะเติบโตได้หากมีการพูดคุย และเปิดใจให้มากขึ้นให้ความสำคัญกับการให้ความรักและการแสดงความใส่ใจ ดวงด้านสุขภาพ พลังงานและความสมดุล สุขภาพโดยรวมยังอยู่ในเกณฑ์ดีแต่ต้องระวังการพักผ่อน ที่ไม่เพียงพอการทำงานหนัก อาจส่งผลเสียต่อร่างกาย โรคภัยที่ต้องระวัง อาการปวดเมื่อยกกล้ามเนื้อหรือความเครียดจากการทำงานหนัก คำแนะนำ หาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอและออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะการทำกิจกรรมที่ช่วยลดความเครียดเช่นโยคะหรือการเดินเร็ว เคล็ดลับเสริมดวงปี 2568 ทำบุญสะเดาะเคราะห์ บริจาคเงินหรือสิ่งของที่ช่วยเหลือผู้ยากไร้ หรือทำบุญเกี่ยวกับการศึกษาหรือการเรียนรู้ สีมงคล สีเขียวและสีฟ้า เสริมพลังด้านความคิดสร้างสรรค์และความสงบ สีทองและสีขาว ช่วยเสริมความมั่นคงและความสำเร็จ หลีกเลี่ยงสีแดงและสีดำในปีนี้ ตัวเลขมงคล เลข 3 6 และ 8 จะช่วยเสริมโชคลาภและความสำเร็จ ฮวงจุ้ย ควรจัดวางของตกแต่งที่เกี่ยวข้องกับธรรมชาติ เช่นต้นไม้ หรือภาพวิวธรรมชาติ ในทิศตะวันออกเฉียงใต้เพื่อเสริมพลังด้านการเจริญเติบโตและความสำเร็จ ปี 2568 เป็นปีที่ผู้เกิดปีวอกจะมีโอกาสในการพัฒนาและเติบโตในหลายด้าน โดยเฉพาะในเรื่องการงานและความสัมพันธ์หากสามารถจัดการความเครียดและความขัดแย้งได้ดีโอกาสที่ดีในชีวิตจะมาถึง